ของพระสงฆ์นั้นก็ตามอัธยาศัยของพระสงฆ์ที่
บอลบ
จะใช้ต่อไปไม่ไปไหนก็น้อยไปช่วยคัดอาหารหวานข้าวนะที่ศาลาด้วย ไป อืมไปคัดอาหารหวานข้าวลงลงครัวด้วยไปยังไม่ไปไหนมาไหนก็เออ น้อยไม่ไปวิเชียรที่ไปเองเลยเนอะนั่นอ่าอ่ามาแล้วนะ นี่ว่าหยอกเล่นนะ
น้ำไม่พอเลย
ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่มาทำบุญวันนี้เนาะครับเนาะก็ขอให้บุญนี้ตอบสนองแด่พ่อแม่พี่น้องทุกท่านทุกคนทุกครอบครัวเรือนที่มาทำยกครอบครัวกันมาเลยว่างั้นเนาะครับเนาะเป็นต้น ครอบครัวของผู้ใหญ่สัมพันธ์สายทองบอกว่าลูกฉันกำลังตามมาพี่เออยินดียินดีคอยยินดีคอยยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านทุกครอบครัวเรือนที่ไม่ได้เอ่ยชื่อเสียงเรียงนามก็กราบขออภัยมาทำเถอะนะครับบุญที่แบ่งผมก็ไม่ได้แบ่งใครก็ไม่ได้ท่านทำบุญต้องได้บุญเออหรือว่าทำบาปอาจจะได้บาปเลยซ้ำไปแบ่งบาปกันเข้าไปไม่ได้แบ่งบุญก็แบ่งกันไม่ได้บุญตรงนี้จะติดตัวตามไปเขาบอกว่า
มาใส่เด้อ เอาหมดเลย หมดเลยนักเลยท่าน
คนไหนมีบุญจะเหมือนกับว่ามีคนกลางร่ม เดินผ่าแดดผ่าฝนก็โอ้ไปได้ได้
ได้วะเดี๋ยว
ไม่หากว่าไม่ร้อนไม่หนาวมี
ถึงไหมอาจารย์นะ
ประตูหลังเลย
คนกลางร่มอยู่ในร่มในเงาว่างั้น
ประตูหลังฝั่งขวา
ไม่ต้องตึกดอก
เออ ก็เลยมาเล่าสู่ฟังเนาะ
เปิดได้ลองดึงดู
รออาจารย์ผ่าน
อ่ะ เปิดประตูคนขับเด้อ
หนาว เรียกเฉยๆไปเถอะมองหน้ากวนยิ่ง ตาใครเราไปยิกของเขานี่
เออไอ้ฮะ เอาแต่เป็นโตก็พอแล้ว
สาธุสาธุขอให้บุญนี้ตอบสนองแก่ ทุกท่านทุกคนทุกครอบครัวเรือนทุกในทุกนอก
อ้าว
ที่มาทำบุญวันนี้น้องน้อง บุญนี้ขอให้มีโชคมีลาภมีชัยมีลูกชายขอให้ว่านอนสอนง่ายลูกหญิงก็ขอให้ ว่านอนสอนง่าย
จ้าสวัสดีจ้า
เหมือนกับลูกปู่ลูกย่าลูกตาลูกยายที่ก่อนๆมานะครับ ดื้อรั้น ว่านอนสอนง่าย
<laughs>
เหมือนกับลูกหลายๆคนนะครับเนาะก็ขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอ
อ้าวถ่ายรูปหน่อย
ไม่มีธุระไปไหนก็ทานข้าวทานข้าว
หนึ่งสองสาม
ก่อนนะครับเนอะพระอาจารย์ฝึกผายมาบอกว่าอย่างนั้นน้องครับเนาะอ่าพระฝึกผายขอเชิญพี่น้องรับประทานอาหารก่อนเป็นต้นนายก
อ่ามองกล้อง สวยงามสวยงาม
นายกสุทธิโชติอะไรอย่างนี้นะครับผู้ใหญ่สัมพันธ์ผู้ใหญ่สมอาจก็ขอเชิญร่วมรับประทานอาหารส่วนไปเก็บแต่
นั่งก่อนนั่งก่อนนะถ่ายให้
เนาะ
อ่าหนึ่ง
ครับขออนุญาตจบ
สอง
การใช้เสียงก็จะเป็นเท่านี้นะครับเนอะ
สาม โอ้สวยงาม
ขอโชคดีมีชัยสวัสดีครับผม
<laughs> อ่ะเอาเอากุญแจแล้วเนี่ย
มาวันใดนี่
จ้าวะเนี่ย
เออวันดีลูก โทรทัศน์โทรทัศน์นุ่มนวล
ฮะ
โทรทัศน์ ระยะเขาอยู่ตรงไหนเฮ้ยเอ็มเอ็มไปตรงนี้ที่เอา
ไหน อ๋อไม่ใช่นี่
เขาบอกของใครก็ไม่รู้เอาเอ็มเอ็ม
คนจูงแม่เนี่ย
คิดว่าเต้น
<laughs>
จงไม่ใหญ่